พบกับ มงคลเอก อเอกพลยิม
ครับไหวครูเสร็จ
ยกที่หนึ่งนิวเคลียร์แดงสโดเหล็กน้ำเงิน ดูลีลากันทั้งคู่มา ยกหนึ่ง ถีบสกัดไว้นิวเคลียร์ โดเหล็ก นิวเคลียร์โยกเข้ามา นิวเคลียร์เตะขวา โดเหล็กได้นิวเคลียร์เตะขวาสูงบ้างอ้าวยกแรกต่อยขวาเตะขวาอ้าวโดเหล็กก็โต้ขวา โดเหล็กเสียบซ้ายมานิวเคลียร์เตะขวา
ไม่ใช่หมูจะกินง่ายๆนะครับ
รุ่งด้วยกันทั้งคู่นะ ดาวรุ่งจาก
นิวเคลียร์
ทางด้าน
ดึกมาทีบ
นะครับสโนเล็กนี่ก็นะครับถ้าไม่ดีจริงนะครับไม่ข้าม
นิวเคลียร์เตะ
ชุมแพ มาปักหลักกับ ที่
สโดเหล็กนิวเคลียร์เตะขวาพับนอก เกียร์โยกเข้ามา เต้าสโนเหล็กแตะล่าง เอาเตะสูงนะครับนิวเคลียร์นี่เกียร์แตะปั้นเตะขวา พับนอกสโนเหล็ก นิวเคลียร์โยกเข้ามา โดเหล็ก ต้องตีนิวเคลียร์เตะขวาสูง จ้องจับโฟกัสที่ก้านคอนิวเคลียร์เล่นของสูงทีบขวาสกัดไว้นั่นเพื่อนำทาง นิวเคลียร์เตะขวา เตะขวาพับนอกเตะเอาโตไปเหมือนกันสโนเหล็ก มาอย่างไงก็คืนไปอย่างนั้น ทีบบทกับบทยก
ไม่ใช่หมูจะเคี้ยวง่ายๆครับนะมีทุนการศึกษาข้างละ 1,000 คู่ต่อไปมวยหญิงกุหลาบแดงกับน้องแนน แล้วจะติดตามด้วยเพชรดำกับเพชรศิลา แล้วก็มีทุนการศึกษาอีก 5,000 กับตันกับบิ๊กบอส
น้ำเงินนะครับสโนเล็ก ทอตอนะครับ
ยกที่สองนิวเคลียร์แดงสโนเหล็กน้ำเงิน เตะขวานะครับสโนเหล็กต่อยซ้ายเตะขวา โดเหล็กเอาแล้ว นิวเคลีย สโนเล็กต่อยซ้ายขวาเตะขวา ในขณะที่นิวเคลียร์ถีบซ้ายเตะขวา โดเล็กโต้บ้างแล้วต่อยขวาเตะซ้าย ติดการไว้นิวเคลียร์ยกเข้าหาเอาแล้วตอนนี้ นิวเคลียร์เตะซ้ายสูงนี่ นิวเคลียร์ถีบ โดเล็กนิวเคลียร์เตะขวานะครับโดเล็กก็โต้ด้วยขวาเหมือนกัน
คู่นี้พิกัดไม่ถึง100 ปอนด์นะครับนะใช้บริการกันยกละแค่2 นาทีครับ5 ยกยกละ2 นาที
ถีบโดนเตะโต้ นิวเคลียร์ ต่อยซ้ายขวาเตะขวาวืดไปสโนเด็กเอานิวเคลียร์ก็โต้ด้วยขวาเหมือนกัน นิวเคลียร์ทีมสกัดไว้สโนเล็กจึกขึ้นมานิวเคลียร์เตะขวาสูง โดเล็กเตะบางก็นิวเคลียร์ก็โต้ไปต่อยซ้ายขวาเตะขวานี่สโนเล็กยกมาต่อยซ้ายขวาเตะขวาลำตัวนี่โดเล็กจัดให้ เจ๊ซ้าย โดเล็กเตะซ้ายนิวเคลียร์เตะขวาวืดไป บีบ โดเล็กเตะขวาพับนอก หมดครับหมดยกอ้าว
แฟนมวยเชื่อถือเลยครับว่าฝีไม้ลายมือในการประกบคู่มวยของเสี่ยหาญ โปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรนี่ไว้ใจได้เลยครับถึงตรงนี้ ราคาไม่กล้าเดินแรงไม่กล้าไปหน้ามาหลัง
ยกที่3นิวเคลียร์สโนเล็กอ้าวไม่ว่ากันแล้วยกเข้ายก3แล้วเตะขวานะครับนิวเคลียร์สโนเล็กเตะขวาบ้างอ้าวมาอย่างไรก็ไปอย่างนั้นถีบนิวเคลียร์นิวเคลียร์ตบซ้ายตบซ้ายสโนเล็กตบซ้ายเตะขวา นิวเคลียร์สโนเล็กถีบ
เอาละครับ
เตะขวา
ยกที่3แล้ว
เตะขวาบ้าง
แม่เข้าในยังทำอะไรไม่ถนัด
ตีออกมาตีโตดิ
เดินขวางครับ
โอเล็กโยนอ้อยปล่อย
โดนเลยขวางไว้เลยครับ จะแก้กันอย่างไรครับ
ขวา เตะขวาสูง
เมาเหล็กโดน ขยับ
เบียด
นิวเคลียร์ขยับ จะโดนเหล็กวนออกข้าง ซ้ายมาครับจะโดนเหล็ก นิวเคลียร์กลัว เนื้อง่ายราคาแพงก็จังหวะโอ้ยโดนจังหวะมัดตามเข้าไปตีไม่ได้อ้าวเสียบซ้าย กรรมการแยกออกมา
นิวเคลียร์เตะขวาสูงอ้าวโตเล็กเตะบ้างนิวเคลียร์เตะ แลกเตะกัน นิวเคลียร์ยกเข้ามา นิวเคลียร์ยกเข้ามาโดเล็ก
ยกนี้ยกที่สามแล้ว
โดเล็กเตะตาเตะขวา
ขวากับขวาคนละดอกซ้ายมา
เตะซ้ายโดนเตะซ้ายนิวเคลียร์ยก นิวเคลียร์ตอนกระบุมกำลังเข้าไปขวาแล้วโอ้เตะขวาเตะขวาครับโดเล็กเอานิวเคลียร์ก็โต้เหมือนกัน
มา แล้ว ยอมใจหมดยกซะก่อนครับหมดยก
ครับหมดครับ
โอ้โห สืบกบครับ
เอาละครับยกที่สี่นิวเคลียร์สโนเล็กสโนเล็กยกมาเตะขวาเตะขวาโตนะครับนิวเคลียร์เตะขวาแรกเตะคนละที
เอาให้ โอ้ไม่ดี
เตะซ้ายเอา
ไม่ต้องหนีมาก
สโนเล็กยกเข้ามาเตะครับเตะขวานี่สโนเล็กตบซ้ายเตะซ้าย
ไม่ต้องหนีมาก
โนเล็กเตะขวา
ตบ
นิวเคลียร์เตะขวา
มา
โนเล็กเตะซ้ายโนเล็กตบเตะซ้าย
เข้าไป
โนเล็กเตะขวา
เอา
เตะขวาเตะขวา
โอ้โห นิวเคลียร์ โอ้โห แต่ สี่ยกนี่
โดเล็กเดิน
สนามมวยบุกกึกเลยครับ
นิวเคลียร์
เอาอย่างไรกับขวามาซ้ายมาแข้งซ้ายแทงเข้าขวาไป
นิวเคลียร์เตะซ้ายโดเล็กเตะซ้ายเตะขวาเตะขวา
นิวเคลียร์ตีซ้ายกดลงมาเสียบด้วยเข่าขวาครับนิวเคลียร์นิวเคลียร์โอ้ยขวามาแทงเสียบเสียบเสียบ โอ้โห ครับ แม่ เล่นบาทาลูกพักครับ ตั้งกำแพงขวางทำอะไรไม่ได้ครับ ขวายาวครับเสนอเอายังไงครับตีซ้ายจุดมาตีขวามาครับ โอ้นิวเคลียร์ตีนิวเคลียร์ตี นิวเคลียร์ตี ออกแล้วโอ้แข้งซ้ายครับ อาจารย์โนเอานิวเคลียร์ อุณหภูมิหุ้นเลยขึ้นขึ้นลงลงโอ้ย แม่สโลเล็กขึ้นสองดอก หมดยก
ต่อไปยกห้า มวยคู่ที่ 14นะฮะ ฝ่ายแดงก็ไอ้เจ้านะครับนิวเคลียร์โชคพรเจริญ ส่วนน้ำเงินก็ชโนเหล็กนะครับทอตอนะครับกุดน้ำใสนะฮะ ตอนนี้นะครับแฟนหมัดมวยนะครับมาก หน้าหลายตาเหลือเกินนะครับนะครับแฟนมวยนะทั่วสารทิศนะ ใน
นิวเคลียร์สโนเล็กอ้าวไม่ว่ากันแล้วสุดท้ายอะไรจะเกิดต้องแก้ต้องไปแทงซ้าย โดเล็กยกไปจับเปียงมาเอาเตะขวาสโนเล็กเอานิวเคลียร์ก็ต่อยขวา โดเล็กต่อยก็เตะขวา เอายกไปแล้วนิวเคลียร์เตะขวาบ้างสโนเล็กจับมาโดนถีบสกัดจับไว้โดเล็กเตะเตะวิ่งลงเตะต่อยก็จะขวาต่อยขวาไอ้เข้าขวาได้ยิงเอากรรมการแยก สโนเล็กเดิน
อะไรก็เกิดขึ้นได้
มา โรเล็กเดินมาเดินโยกมา
มวยไทยใกล้มวย เวลายังมี คิดผิดคิดถูกไม่แน่ใจ
เกียร์เตะขวาโรเล็ก
เอาไงเอา
เกียร์
มา
เตะโอ้โหกรรมการแยก เกียร์เดินเตะขวา โรเล็ก โยกไปมาเตะซ้ายบ้างเจ้านิวเคลียร์ก็เตะ นิวเคลียร์กระโดดแล้วเตะขวา โรเล็ก ยกเตะซ้ายนิวเคลียร์เตะขวาเวียนไปโดนเตะขวาเตะขวาเบิ้ล
โค้งสุดท้ายนาทีสุดท้ายครับ
นิวเคลียร์เตะซ้ายเวียนไป นิวเคลียร์ตามมาโดนถีบสกัดไว้โดนจับมาตั้งเตะขวาไปทีโรเล็กโรเล็กก็หมดก็หมดอยู่
ครับนี่สปีริตของนักกีฬาครับ รับใบคะแนนใบแรกที่กรรมการสมพงษ์แล้วก็มาท่านผอ.นิโรธและที่อาจารย์ดำเกลิงครับ
เหมือนว่า
ใบ